วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายสมพงษ์วงเงิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลลังนก อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยชาวบ้าน ได้กล่าวว่าภายหลังจากเกิดน้ำท่วมมายาวนานในลุ่มแม่น้ำยมถึง ห้า เดือนเต็ม จนวันนี้ระดับน้ำในแม่น้ำยมได้เริ่มลดระดับลงตามลำดับ แต่เมื่อน้ำลดลงได้เกิดตลิ่งทรุดตัวลงไปในแม่น้ำยมหลายจุด ตลอดแนวแม่น้ำยมจำนวน สี่ หมู่บ้าน ประกอบไปด้วยหมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ หก และหมู่ที่ แปด ของตำบลลังนกทั้งสองฝั่งแม่น้ำยม ทำให้ถนนคอนกรีตที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมนั้น เกิดพังทลายลงหลายสิบจุด และบางจุดตลิ่งทรุดตัวจนถึงบ้านเรือนประชาชนรวมกว่า สิบ หลังคาเรือน และที่จำเป็นต้องรีบดีดบ้านเคลื่อนย้ายออกจากจุดอันตรายมีจำนวนสองหลัง อย่างไรก็ตามตลิ่งดังกล่าวได้ทยอยทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง แผ่ขยายวงกว้างออกทุกขณะ ส่งผลให้ขณะนี้ถนนเลียบแม่น้ำยมหลายจุดสัญจรไปมาไม่ได้ อีกทั้งชาวบ้านที่ปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมทั้งสองฟากฝั่งอีกนับร้อยหลังคาเรือนในสี่หมู่บ้านนั้น หวั่นอันตรายจากตลิ่งพังตลอดแนว จึงขอให้ภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่ากรมทางหลวงชนบท ได้เร่งเข้ามาตรวจสอบให้การช่วยเหลือชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้านของตำบลลังนกอย่างเร่งด่วน โดยได้ขอความช่วยเหลือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลลังนก เบื้องต้น องค์การบริหารส่วนตำบลลังนกได้ระบุว่า ทางองค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีงบประมาณเพียงพอในการทำคันป้องกันตลิ่งทรุด เนื่องจากเป็นโครงการใหญ่ใช้งบประมาณมาก อีกทั้งเป็นพื้นที่ของกรมเจ้าท่า ส่วนถนนนั้นทางหลวงชนบทพิจิตรเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งเบื้องต้นจะได้ทำป้ายเตือนอันตรายตามจุดดังกล่าว อีกทั้งให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ย้ายไปอาศัยอยู่บ้านญาติในที่ปลอดภัยก่อน แล้วจะนำผู้เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือและรับผิดชอบมาทำการตรวจสอบต่อไป ชาญพงษ์พุ่มพึกษ์ถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมารายงาน
ปีนี้พอพศห้าสี่ จากห้าเดือนมานี้ ทีแรกก็ สภาพเดิมมาตอนนี้ดินมันสไลด์ลงจนคอนกรีตพังชาวบ้านก็จะดิดหนีแต่ไม่มีเงิน
ครับ
หลังน้ำลดนี่ไม่มีเงิน ผมอยากให้หน่วยงาน กรมเจ้าท่ามาดูแลปีนั้นกรมเจ้าท่านครสวรรค์มาดูแล รับปากว่าจะทำสองร้อยเมตรเอาหิน ลงกันตลิ่งพัง แต่ก็หายเงียบไปเลยไม่เคยมาคราวนี้งบอบต ตำบลลังนกมาดูไม่ไม่พอไม่เพียงพอสองแสนสามแสนมานั่นก็แล้วไม่พอที่จะทำครับ
มันมันเกิดกี่จุดยังไงบ้างครับเนี่ย
ตรงนี้หนึ่งจุดและไปตรงโน้นหนึ่งจุดสามจุดหมู่หกนี่สามจุด
ทั้งหมดกี่หมู่ในตำบลเนี่ย
หมู่แปดหนึ่งจุด ตำบลลังนกมีหมู่หนึ่งหมู่สี่ หมู่หกหมู่แปดครับ
ที่ดินสไลด์ลง
ดินสไลด์ลง
กี่กี่หลังนะที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ที่ที่ผม ทราบมานี่มันลังนกนี่ประมาณสามหลัง
ที่ที่จะต้อง
หมู่หกนี่สองหลัง ครับ หมู่แปดนี่ยังไกลอยู่ยังไกล เพราะแต่สไลด์แบบนี้เหมือนกัน